ลูกพี่จักพันค่าบ้านนี่ สิบพันบ่ เออสิบสิบได้พี่น้องบ่แม่นสิบพันสิบ เฮ็ดเป็นได้นิดหน่อย Billy เห็นแล้วก็โอ้ยรู้สึกดีใจพี่น้องเนี่ยนั่นน่ะ น่ะ น่ะเฮียบ่เลยเก่าพี่น้องเลย โอ้พี่น้อง ปา นักสากกับผู้แห้งกันเนาะ เฮ้ยควรสิตามเบิ่งคนพี่น้องไก่ไก่ไก่กับพ่อไก่ เออ พอแห้งเนาะ ตำนี่พงออกนี่ไก่กินหมดเลยของเจ้าเนี่ย หมดไก่กิน เอ้า ตำสองคนบ่ เอาแล้ว เออพี่น้องตำสองคน
ไอ้
เออมาก็ห้าวเข้ามา เออสองคนตำผู้นี้ซอยแม่ตำเนาะ
จ้า
ผู้จักความเลยผู้นี้เออเด็กเฮือนเราพี่น้อง แวะมาก็เลยมาเล่นน้ำหมูก็เลยเห็นเห็นว่าตำ ตำอันนี้ ตำโคกม่องบ่โคกม่องก็จะห้อง ชื่อหยังก็ลูกสาวจ้ะแม่
นั่นน่ะชื่อเต
อืม บ่รู้จักชื่อซ้ำ
ชื่อไหน
เอออันไหนแหละ
นาง
เขาโรงเรียนอยู่วะ
เฮียน
เออเขาโรงเรียนรู้จักความเนาะพี่น้องซอยกันซอยแม่ตำมันอันนี้ เอออยากกินบ่ขนมมาไว้ซื้อให้เอาบ่ กินบ่สิเอาเงินให้สามพันนี่ จ้าขนมจ้าบ่
จ้า
เออเดี๋ยวสิเอาเงินให้สามพันเด้อ ซื้อขนมเด้อ นะพี่น้องจะเอาเงินให้น้องกันสามพัน นั่นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มาฮู้จัก Billy มากับเฮา Billy อยู่พี่น้อง ก็เห็นเห็นน้องตำมันนี่เลยก็ Billy ก็ คืออยากอยากซื้อขนมให้น้องกินนะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีเงินหลายดอกวะ <laughs> เจ้าพันนี่แหละมาเล่นมาเล่นแล้วก็เห็นน้องเป็นตาแพงเนาะ Billy ก็จะให้น้องไปซื้อขนมสักสามพันพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ให้น้องตำมันนี่ซอยแม่ก่อน ก็คือปกตินี่สิหาเบิ่งได้ยากพี่น้องนี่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 วิธีการตำนี่คือ หาเบิ่งได้ยากเลยก็คือโอ้ยมากันเนาะ <laughs> จังอีหยัง เออ เอ้ย จะมาเฮายังกระดอ <laughs> เฮา Billy ก็คือเฮาคนดังมาเฮาคนดังพี่น้อง <laughs> ก็ว่านั่น ขั้นแบบว่าอยู่แถวในเมืองนี่ขี่รถตามแคมทางอะโอกาสมีได้เห็นนี่เท่ากับศูนย์พี่น้อง ก็คือแบบบ่ค่อยมีเลยนะแต่ว่าเฮาต้องเลาะเขตนอกนี่เห็นโลดเห็นดูเขาเจ้าตำนั่นนี่พี่น้องตำกกม่อง ประสานแล้วเทิงเขาเจ้าห้องอะไรก็แม่ซาบุลูเฮา บ่
ความ
เออความบ่รู้เฮานี่เขาเอิ้นอะไรก่อน
ความโลภ
เออ
ลาทักใน
แล้วต้นไหน
เราเท่า
<laughs> เออแล้ว เออเฮาก็บ่เข้าใจพี่น้อง แต่ว่าภาษาลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าโคกมองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือน้องเป็นคนที่น่าฮักว่ะ <laughs> เพิ่นซอยแม่เฮ็ดทำมาหากินซอยแม่ตำพี่น้องก็คือเรื่องราวของคนก็ประมาณนี้พี่น้อง เขาเฮียนปหยังก่อนไหม อันนี้นี่
น้ำปอนปอห้า
ปชอบ
ปอชอบ
ปสอง เออเขาเฮียนปสอง เดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อขนมมากินเด้อซื้อน้ำมาสู่แม่กินเด้อ เห็นป่ะถามแม่แม่จะกินน้ำยังเป๊ปซี่บ่สิเดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อเด้อ
เจ้า
โดย
เออ Billy มาเห็นแล้วก็ <laughs> รู้สึกแบบเป็นตาแพงน้องพี่น้องว่า คือเรียนตอนยังน้อยนะ Billy ก็เคยบ่เคยตำดอกคกม่องนะพี่น้องบ่เคยตำดอกนั้นนี่ <laughs> แต่ว่าเคยเห็นเพิ่นตำแต่ตอนยังน้อยเท่าคุมื้อนี้ก็อยากหาเบิ่งได้ยากพี่น้องเนาะก็ถือว่าน้อยน้อยนักจังสิมีพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิให้น้องไปซื้อน้ำ มาสู่กันกินพี่น้องน้ำแป๊บสองแป๊บสี่น้ำหยังก็ว่ากันไปพี่น้องก็เลยเฮาผ่านมาเห็นนะพี่น้องก็ ประมาณนั้นพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเพิ่นตำก่อน เออมื้อนี้วันศุกร์บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ไปบ่ไปโรงเรียนมาแล้วบ่
ไปเฉานี่ปะ
ไปแต่เช้า
เรียนแต่เช้า
ไปแต่เช้า เอออันนี้พ่อบ่นี่นะ เออพ่อเพิ่น ตำน้ำ เออบ่แม่นตำน้ำพี่น้องตำเขา
อืม
น้ำอาบนี่อาบใช้อาบอยู่เซ่บ่
เอาอยู่เซนี่แหละ
เออน้ำอาบลงไปอาบอยู่เซ่เนาะ
อืม
อืม บัดน้ำกินได้ซะน้ำกินเอามาได้ซะน้ำกิน
กินธรรมดานี่
กินน้ำบาดาล
อืมอยู่ห้อง
เออเพิ่นเพิ่นเจาะให้อยู่พุ่นบ่
เอออยู่โรงเรียนนะ
เออเพิ่นเจาะไว้ให้เนาะ
อืม
อืม นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้องตำซะก่อนจักปีก่อนลูกเจ้านี่ จักปีแหละ
ได้เลยสิบปีอะ
เออสิบปีเนาะรู้จักความแล้วสิบปี
อืม
พี่น้องบางคนเห็นแหละเพิ่นว่าว่าบางคนนี่เห็นแหละตอนยังน้อยคือเห็นเห็นน้องสาวคนนี้ตำแหละเขาเจ้าสิคิดเห็นพี่น้องคิดเห็นตอนเขาเจ้ายังน้อยบางคนนะผู้เฒ่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นเว้าให้ฟังก็คือว่าเพิ่นเคยคิดเห็นตอนที่เพิ่นยังน้อยๆยังตำน้ำตำข้าวซอยพ่อซอยแม่นะตะกี้เห็นหาบน้ำหาบหยังแต่ว่าคุมื้อนี่ ยากแล้วพี่น้องหาเบิ่งได้ยาก น้อยนักจังสิมีแบบตำข้าวตำอันนี้ ตะกี้ Billy เห็นแต่เพิ่นตำผู้เดียวอันนี้ตำสองคนบางบ่อน Billy ไปเบิ่งก็เคยเห็นมากอะฮอดสามสี่คนเขาเจ้าเบียงกันตำเขาก็จนย้านพี่น้องย้านคกอันฉากเขาเจ้าถือกันพี่น้อง อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิปล่อยให้น้องตำซะก่อนแล้วก็สิให้น้องไปซื้อน้ำมาให้แม่กินเนาะพี่น้องเนาะเออนี่พี่น้องอันนี้บ้านยังก็บ้านวังน้ำเนาะ
เออบ้านเรานะ
เออก็คือผู้ที่ตำเขาวังหันนี่ก็เป็นเป็นลูกของเรา
เออลูกเขา
เออตะกี้น้ำท่วมเนาะบ้านตัวนี้เนาะ
อู้สองปีนี่แหละท่วมน้ำ
เออ
มาปีนี้แหละแห้งกว่าปีกายปีกายนี่
เออ
บ่ได้แห้งปานใด
อืม
แต่ปีนี้หมดหลังเฮือนเลยนี่ เบิ่งเฮือนเฮาก็ ท่วมหมดเลย
จนจน เด้อพี่น้องทายเพิ่นเบิ่งไงนี่น่ะเออ อันนี้ก็คือแบบ
ท่วมหมดหลังเลย
ไปเลยหลังคาเฮือนจ้ะเนาะ
อ้าวไปเลย <laughs> หมดเลยไป
<laughs> เออ ก็คือ อืม หมดเนาะ
มาก็ ในว่าหม้อมาก็ถ้วยอยู่เอาไว้อยู่เฮือนครัวหมดเลยมัน
<laughs>
โหลดไปเออ
ถ้วยถ้วยกับหม้อกับไปหมดเลย
เออ ไปหมดเลย
เออ
บ่ได้ยังเลย
พัดไปน้ำน้ำหมดเลย
ไปน้ำน้ำเลยจากใส่อยู่ใส่
เออลึกเนาะ
มาก็ก็ยังก็ยัง
ปบปบไปอยู่ใช่จ้ะ <laughs> ตอนน้ำท่วม
คุณอยู่เต็นผู้
เจนผู้พุ่นขึ้นหมดพุ่นหมดบ้านเลย
เออ เออหมดบ้านนี่บ้านนี้หมดเลยมีแต่น้ำหมดแถวนี้เอ้ย
อืมแม่นแล้วเนาะ
บ่ได้เห็นฮอดดิน <laughs> หน่อยหนึงก็บ่ได้เห็นเลย
เฮือ เฮือจักเห็นบ่เฮือจัก <laughs> เฮือจักแล่นลงไปลงมาเท่านั้นเนาะ
เออเหือจักเหือพายนี่พายเอาเฮาพายเอา
เอออืมอ่ะถือไว้
หมอมีเหือจักก็พายเหือจัก
เออ
มี เฮาเหือพายเฮาพายเอา
เออ อืม
ปบอยู่หลังผูเต้นผูเฮาปบนั่นแหละไปเฮ็ดโตบอยู่หั่นแหละ
อืม ตูเพชรเพชรตูไปอยู่พุ่น
เออ
ก็คือบ้านต้นนี้นะบ้านที่เฮามาถ่ายตอนเห็นน้องตำเขาว่าหั่นนี่คือ บ้านน่ะวังวังน้ำเนาะแม่นบ่
เออ
วังน้ำ
บ้านน้ำ
เพราะว่าน้ำท่วม
เออน้ำท่วม
<laughs> ช่วงวังน้ำพี่น้องเนาะตั้งชื่อวังน้ำก็น้ำท่วม
<laughs> เออ
มันตะกี้มันก็บ่ค่อยท่วมแม่นเนาะตะกี้เนาะ
เออตะกี้ก็บ่เคย สองปีนี่แหละก็ท่วมตลอด
อืม อืม
ปีกายกับปีนี้แหละ
อืม
ก็ท่วมแห้ง
มีช่องเธอ
ช่องเธอท่วมเลย
ปีนี้นะ
เออ
ข้าวเจ้าหมดแล้วข้าวเจ้าเนาะ
คือเขาหมด
เออบ่เจ้าเจ้าหาหากินนี่ก็แบบหากินใส่เบ็ดใส่หม้องน้ำเสนี่บ่
เออหากินนั่นแหละใส่หมองใส่นั่นแหละ
อืมแต่ลูกสาวเราดูเลยพี่น้องผู้นี้ดูได้ลูกสาวเราพี่น้องตัวนี้
เออ <laughs> ดุมันแหละตำเขาตลอดเลย
เออตำข้าวนำแม่ซอยแม่ก็คือ
เฮา
ดุแหละ
ไปเฮ็ด ทางไห้ทางอันนั้นก็มันเพรียวมันได้ต่ำเฮา
เออ
แม่มันก็บ่ได้
รู้จักความแล้วปีหน้าก็ใหญ่แล้วปีหน้านี่
เออ บ่ได้ต่ำเลยมีแต่ไป
อืม
ไถนา ทางไห้ทางอันนั้น สวน
อืม
เพรียวมันอยู่เหือนมันต่ำตักน้ำ
อืม ลูกเราดูพี่น้อง
เออ
เอ้ยแม่แม่พี่น้องว่าเบิ่งแม่พี่น้อง
จักบางนอนี่ดุเขาใหญ่จัก <laughs> จักมันเรียกเออ
<laughs> ตอนตอนยังหน่อยนี่อาจจะดุแน่เนาะ
เออใครบางหน่อย
ชื่อหยังก่อนนี่ชื่อหยังก่อนชื่อหยังก่อน
นางพิง
ฮะ
นางพิง
นางพิง
เออ
พิงเนาะ
เออพิง
พิงโอ้ชื่อคือคนจีนพี่น้อง <laughs> นางพิง
<laughs> เออ
เออชื่อคือคนจีนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นตำข้าวพี่น้องนี่ตำข้าวแล้วบัดนี้เอาเอาไปพัดบ่บัดนี้
อืม เออพัด
ไปไปพัดแล้วจังจังเอามากินเนาะจังเอามาหนึ่งกินเนาะ
อืม เออ
หลายขั้นตอนเลยพี่น้อง Billy ก็จนงงไปเบิด
<laughs>
ตำตำเลยเพื่อสิตำเป็นออกมาเป็นเม็ดน่ะบ่ได้ง่ายพี่น้องเขา
เออ
ตำผัดตำผัดแล้ว
อืม
ตำพัด ตำเอก
ก็คือตำคู่มือว่านี่นะ
เออคู่มือแหละ
คันบ่ตำก็บ่มีกินเนาะ
บ่มีกินแหละบ่มีหงสีโมก็มีหงสีกิ
เออ
เขาสีเอา หลายคนอยู่เนี่ย
เออ
มีหงสีอยู่ในบ้าน
เออมีหงสี
เออมีหงสีมาเฮาบ่มีหงสี
อืม
มีหงสีก็ได้ไผ่
เบิ่งพี่น้องมัดน้องตำเออคันคันมีหงสีก็คักเนาะ
สิ เออเออเว่าได้เลยไผ่นี่
เออ มันมีหงสีน้อยๆเด้พี่น้องหงสีน้อยๆที่เพิ่นเอาไว้
อืม หงสีก็
ปั้นข้าว
สองล้านปลายหั่น
สองล้านปลาย
เออสองล้านหก
สองล้านหก
อืมเขาซื้อหงสีกัน
อืม
ได้สิทำครอบครัวเฮาก็กุ้ม
สบายเนาะ ก้มเนาะสีขาวเนาะเพราะว่าอยู่แถวบ้านนอกบ่มีโรงสีใหญ่อะนะพี่น้องที่เพิ่นรับสีขาวบ่มี
เออ เออ บ่มี แต่ว่าไผนี่ไผ
ถ้ามีโรงสีก็คัก
บ่ได้ให้
นั่นแหละพี่น้องเนาะก็คือ น้องเป็นคนที่ดุดุมันขยันเฮียนคือ คือน้องที่อยู่บ้านน่ะก็คือกันพี่น้องแต่ว่าเฮียนน้องก็พออยู่พอกินน่ะนะแต่ว่าเฮาก็มาเบิ่งมาเบิ่งน้องตำก็
อ่า
ก็คือคนคนดุว่าซั่น <laughs> ปกตินี่ข้อยบ่ค่อยเห็นเด็กน้อยสิเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ได้มีหน่อยได้ก็มีเห็นอยู่แต่ว่ามันมีหน่อยเนาะ
อืม
แม่นแหละคนที่ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกนี่หาได้ยากพี่น้อง Billy ก็เห็นน้องแล้วก็ชื่นชมพี่น้องเอ้ย เออก็ดุมันอีหลีเด้อพี่น้อง
เออมันกัน น้อยมันดุมันตามตลาดอยู่นี่เอออยู่เพื่อน
อืม ทำตลอดเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นบ้านที่เฮาสิพาพี่น้อง เนาะลงไปเลาะเบิ่งแล้วก็อยู่ในในเซนั้นพี่น้องในลงลงไปนี่มันก็สิมีเซเซก็ข้ามบักคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ข้ามบักเพราะว่า คันสิออกแล้วก็เป็นน้ำเซมันซะเพราะว่าน้ำเซอยู่ภาคหนึ่งเนาะ
เออเออน้ำซี
ภาคข้ามไปพุ่นกับบ้านแกงกี้เนาะ
บ้านกิงกี้
เออบ้านแกงกี้ข้ามไปภาคพุ่นพี่น้องอันนี้วังน้ำบ้านวังน้ำ
ครับผม อันนี้บ้านนาหัวน้ำ
เออนาหัวน้ำเนาะ
นาหัวน้ำ
บ้านนั้นละออละหอทางใดซะ
อยู่ใต้นั่นแหละ
มีทางไปบ่ขี่เหือบ่
มีทางรถก็มีครับ
ไกลบ่ละออหอนี่ไกลเนาะ
ไกลเอ้ยได้สี่หลักตัวนี้ฮอดรอ
โอ้
สี่หลัก
ละออละหอนี่ไกล
เออ กู
ไกล
เฮากับบ้านทะเมนี่สองหลัก
อืมสองหลัก
อืม
ตัวนี้สี่หลักเนาะ
อ่าสี่หลัก
โอ้ไกลเติบได้พี่น้องสี่หลัก
อ่าบ้านรอสี่หลัก
ก็บ่แม่นใกล้ๆพี่น้องเอ้ย จักหน่อยบ้านเฮาก็มีแต่ผู้เป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาพี่น้อง Billy เดี๋ยวสิ Billy สิพาพี่น้องเลาะแถวบ้าน
เออ
อ่าบ้านนี้เนาะก็คือสิไปเลาะเบิ่งว่าหมู่อยู่เฮือนบ่พี่น้องแล้วก็ตอนนี้ก็น้องก็ซอยแม่ตำข้าวเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเลาะแถวบ้านเนาะเขตนอกๆนี่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็สิเป็นตาม่วนตาซื่นบ่จังใดก็เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องพร้อมแล้วเฮาไปเบิ่งกันเลยนั่นแหละพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็แล่นนำหลัง Billy เงี้ยๆเงี้ยๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเด็กน้อยเขาเจ้าตำกันนี่พี่น้อง เออพี่น้องเด็กน้อยพัดพัดมันเห็นตำโคก เออเด็ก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 พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เออเราเป็นนะเฮ็ดเป็นนะพี่น้อง เด็กเด็ก เออเป็นนะพี่น้องพี่น้อง นี่นี่ เหี่ยเบิดละเข่าพี่น้องเหี่ยเบิดละเห็นน้องตามเข่าเหี่ยเบิดแล้ว ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเฮ็ดอะไรพี่น้อง เบิ่งมันเฮ็ดอะไร หมู่เหี่ยเบิดบ่เขาเจ้า เบิ่งพี่น้อง เออเออ <laughs> แล้วพัดเป็นในพี่น้องน้อยๆนี่ เออ เป็นในพี่น้องเด็กน้อยบ้านนอกนี่เขาฮู้จักทำมาหากินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แบบท่านที่บอกแล้วก็แบบ นะเฮ็ดเป็นได้น้อยๆ Billy เห็นแล้วก็โอ้ยรู้สึกดีใจพี่น้องเนี่ยนั่นน่ะนะนะเฮียบ่เลยเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเบิ่งหลายคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาย่างเลาะตามเลาะนี่เล่นแถวบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องหลายคน Billy เดี๋ยวเอาเงินให้น้องกินขนมพี่น้องน้องที่ตำนี่แหละก็เฮาสิเมื่อนะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนเพราะว่า เพราะว่านี่ก็ได้เวลาค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแต่บ้านแก่งทะเมบ้านแก่งทะเมก็ประมาณนะพี่น้องเนาะก็เมื่อมาเบิ่งน้องตำนี่ก็ <coughs> ข้าวนี่เป็นข้าวให้ ไม่ดังก็ไปจากก่อนก็ได้ บ่เป็นบ่ภาษาลาว บ่เป็น บ่เป็นพี่น้อง <laughs> บ่ภาษาลาวบ่เป็นนั่นน่ะ เออ ตำคู่มือบ่ข้าวนี่ บ่เป็นน้องน้องบ่เป็นเว้าเนาะเดี๋ยว Billy ก็สิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยทำอะไรที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อเอาเงินซื้อขนมมา เอา ไปตามนี่ พี่น้องสองคน เดี๋ยว Billy สิเมื่อก่อนพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดอันใดต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเบิดสุขุสุคนเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องข้ามเซ่ก่อนขี่บักโอเคพี่น้องไป พี่น้อง ก็คือ <laughs> น้องครับบัก น้อยๆหนึงพี่น้องเลย น้อยๆนึงครับบัก ลูกพี่จักพันค่าบักนี่ สิบพันบ่ เออสิบ สิบได้พี่น้องบ่แม่นสิบพันสิบ ผมจักความพี่น้องซ้ำนี่ครับบักเป็น Billy ไปเขตนอกๆนี่ ได้เห็นหลายอย่างก็คือโย ถอยหลังเลยบ่ลูกพี่เลยนี่ และพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นกำลังอวยเหือเนาะก็ขับบักก็คือว่าแหละ สิบพัน พี่น้องนะลูกพี่เพิ่นก็ขับเหือเก่งๆพี่น้อง Billy ก็โอ้ยเห็นแล้วก็ก็คือมื้อนี้ก็บ่มีสาระจังดอกพี่น้อง Billy ก็พาพี่น้องมาลองเบิ่งเขตนอกซื่อถ้าเฮาไปแล้วเฮาเห็นคนทุกข์คนยากเฮาจังได้ซอยพี่น้องคันคันบ่เห็นก็บ่ว่ากันแหละพี่น้อง น้องครับขับบักอยู่พี่น้องแล้วก็เฮาสิจ่ายค่าบักน้องสิบพัน เออ ข้างหน้ามันน่ะ ไปทางหน้าเฮือน่ะมันมันตรงตรงนั้นน่ะ นั่งลงนั่งลง คนนั่งลงเออ